ทำไมคนรวยถึงมีแค่ 1% ของประชากรทั้งโลก นะวันนี้จะมีวิธี มาเผยวิธีคิดของคนรวยกันค่ะ ว่าเขาคิดยังไงทำไมถึงมีแค่ 1% ของโลก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรวยทำไมมีน้อยมาก และทำไมคนรวยเขายังรวยขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขามีวิธีการคิดที่ไม่เหมือนกับคนทั่วไป มันจึงทำให้เขารวยค่ะ วิธีคิดนั้นมันก็ส่งผลต่อการดำเนินชีวิต ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาบอก 4 หลักการของการคิดของคนรวยนะคะ เริ่มต้นที่ข้อที่ 1 เลย ข้อที่1นะคะ ก็คือคนรวยนั้นจะเน้นในการพัฒนาจุดแข็งมากกว่าจุดอ่อนค่ะ ก็ความหมายก็คือว่า คนเราเนี่ย ควรที่จะเก่งในด้านใดด้านหนึ่งให้มันสุดไปเลย คุณจะต้องลองมองหาจุดแข็งของตัวเองให้ได้นะคะ อย่ามัวแต่มองหาจุดอ่อน แล้วก็พัฒนาจุดอ่อน ไม่งั้นคุณจะช้าแล้วก็ไม่ทันชาวบ้าน ไม่ทันกิน คุณจะต้องหาตัวเองให้เจอแล้วก็ทำมันให้มันดีที่สุด เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง แค่เก่งจริงในด้านเดียวก็สามารถหากินได้จนตาย อย่างเช่น ศิลปินนักร้องซุปเปอร์สตาร์พวกเขาก็สามารถออกคอนเสิร์ตหนักๆแค่ในช่วงวัยรุ่น แต่พวกเขาสามารถมีเงินมีกินมีใช้ไปตลอดจนเกษียณได้ เจ ค โรลลิงค่ะ เธอก็เป็นนักเขียนนิยาย ที่เขียนนิยายแค่เรื่องเดียวนะที่ชื่อว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ มันทำให้เธอหากินได้ทั้งชีวิตเลย ข้อ 2 ค่ะ หาเงินมากกว่า คุณจะต้องหาเงินมากกว่าการหาวิธีการประหยัดเงิน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่ำรวยแบบคน 1% นะคะ คุณต้องหาวิธีการหาเงินมากกว่าวิธีการประหยัด ซึ่งความจริงก็คือว่าไม่มีเศรษฐีคนใดที่เขาร่ำรวยจากการประหยัดเลย ไม่มีเศรษฐีคนไหนร่ำรวยจากการประหยัด แต่พื้นฐานของการจะรวยได้มันก็ต้องเริ่มต้นจากการประหยัดนั่นแหละ เพราะความร่ำรวยนั้นทั้งหมดมันก็เกิดจากการลงทุน ลงแรงแล้วก็ใช้เวลาทั้งสิ้น แต่ จะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนล่ะ ถ้าไม่เริ่มจากนิสัยประหยัด ต้องประหยัดก่อนแล้วก็ลงทุนไม่ใช่ประหยัดเฉยๆ ประหยัดประหยัดประหยัดให้เงินอยู่ในบัญชีธนาคาร ไม่ได้นะ คือพวกเขาจะคิดเสมอว่าเงินที่เขาประหยัดได้ สามารถนำไปสร้างรายได้ให้งอกเงยได้ การออมมันก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่อย่าลืมนะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเอาไว้ในถุงมันไม่มีวันที่จะเติบโตได้ อย่าหวังรวยจากการฝากเงินเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์เพียงอย่างเดียว ดอกเบี้ยเงินฝากในบัญชีธนาคารนั้นไม่มีวันที่จะเอาชนะเงินเฟ้อได้ เพราะอัตราเงินเฟ้ออยู่ราวๆประมาณ 3% ต่อปี ในขณะที่ดอกเบี้ยเงินฝากนั้นได้ไม่ถึง 1% แค่ฝากเงินเอาไว้ในธนาคารเฉยๆ โดยที่ไม่ยอมเอาไปลงทุน คุณก็จะจนลงแล้วค่ะ อย่ามัวประหยัดจนไม่กล้าลงทุนนะคะ ให้ถามตัวเองเสมอค่ะว่า การประหยัดในครั้งนี้ทำให้เราเสียผลประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าเรื่องไหนที่ ทำให้ชีวิตของเราพัฒนาได้ก็อย่าเสียดายนะคะ ก็ลองจ่ายมันดู อาจจะเป็นการจ่ายค่าคอร์สเรียน การจ่ายค่าคอร์สสัมมนาเพื่อที่จะหาความรู้ในการ สร้างเสริมแบบทักษะต่างๆ คุณอาจจะสละเวลาส่วนตัวเอาไปใช้กับการ สละเวลาส่วนตัวที่เราวันๆเนี่ย เอาไปดู Netflix เอาไปดูหนัง เอาไปดูอะไรที่มันไร้สาระนะคะ ลองใช้เวลาตรงนี้เอามาหารายได้เสริมเพิ่มเติม คือถ้าพูดถึงการประหยัดนะคะ หลายครั้งการประหยัดมันก็ทำให้เราเสียประโยชน์ได้อย่างเช่น การเดินเลือกซื้อของประมาณ 1 ชั่วโมง โดยไล่ถามเทียบราคาไปทั่วทั้งตลาดเลย เพื่อที่จะประหยัดเงินแค่ 20 บาท มันคุ้มไหม มันคุ้มไหมกับ 1 ชั่วโมงนั้น 1 ชั่วโมงนั้นคุณสามารถเอาเวลาตรงนั้นไปอ่านหนังสือหาความรู้เพิ่มเติมได้ บางคนก็ใช้เวลาทั้งวันในการเปรียบเทียบราคาสินค้า เพื่อซื้อสินค้าในราคาถูกกว่าแค่ไม่กี่สิบบาท สิ่งที่เราให้ความสนใจมันจะขยายใหญ่ขึ้นเสมอนะคะ ถ้าหากว่าเราโฟกัสในการที่จะไม่ให้เงินหาย เงินก็จะหาย ที่มันหายก็เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปสร้างเงินเพิ่มนั่นเอง โฟกัสที่รูรั่วเราก็ได้รูรั่ว ถ้าโฟกัสที่ประตูเราก็ได้ประตู ถ้ามัวแต่หาทางไม่ให้เงินเล็ดลอด เงินมันก็เลยยิ่งเล็ดลอด เพราะคิดแค่ว่า หาย ตาย จน แย่ หนี้ ไม่มีประหยัด โอ้โห ในสมองนี้มีแต่ ยานะ หายไม่ได้ เงินหายไม่ได้ จนไม่ได้ แย่ ฉันจนเนี่ย ทำไมฉันจนจังเลย ฉันชีวิตนี้มีแต่แย่ๆ ทำไมมีแต่หนี้เยอะแยะวะ ต้องประหยัดสิ ฉันไม่มีเงินที่จะซื้อมัน ในสมองคิดแต่แบบนี้นะคะ ยิ่งเราโฟกัส สิ่งนี้มันก็ยิ่งจะขยายใหญ่ขึ้น แต่คนรวยค่ะ เขาจะไม่โฟกัสคำพูดเหล่านี้ พวกเขาจะโฟกัสแต่คำว่า หา หายังไง หายังไง ลงทุน ลงทุนยังไง มีวิธีไหม ลงทุน ลงทุน ต้องเยอะๆ เยอะๆ เงินเยอะๆ งอกเงย งอกเงย รวย เจ๋ง เศรษฐี โอกาสนี่ค่ะ คือคำศัพท์ที่อยู่ในคลังสมองของคนจะรวย คนรวยจึงไม่ได้โฟกัสที่เงิน แต่โฟกัสที่เนื้องานค่ะ อย่าโฟกัสที่เงินนะคะ ไม่งั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มี คุณจน คุณจะต้องประหยัด อย่าโฟกัสที่เงิน แต่โฟกัสที่เนื้องาน คำในสมองที่ต่างกัน มันทำให้ชีวิตของคนเราต่างกัน ถ้าไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยนะคะ ไม่อยากใช้เงินฟุ่มเฟือย ก็ให้โฟกัสที่การ หามากกว่าการ หวง เงินหมดบัญชี หัวใจบางคนก็อาจจะ สลายก็ได้นะคะ ก็อย่าไปโฟกัสมากกับคำว่าเงินหมด ไม่มีเศรษฐีคนไหนร่ำรวยจากการประหยัดรายจ่าย แต่พวกเขาร่ำรวยจากการสร้างรายได้เพิ่ม ไม่มีเศรษฐีคนไหนร่ำรวยจากการทำงานง่ายๆ แต่พวกเขาร่ำรวยจากการทำงานยากๆ ไม่มีเศรษฐีคนไหนร่ำรวยจากการทำงานหนัก แต่เขาร่ำรวยจากการทำงานอย่างฉลาด ไม่มีเศรษฐีคนไหนร่ำรวยจากการขายแรงงาน แต่พวกเขาร่ำรวยจากการขายไอเดียค่ะ ต่อมาข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็คือ คนรวยจะคิดว่าเวลาเป็นของที่มีค่า อย่าใช้ฟุ่มเฟือย เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า อย่าใช้ฟุ่มเฟือย คนรวยจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระ พวกเขาจะติดตามข่าวสารบ้านเมือง เพื่อปรับตัวให้ทันสมัยบ้าง แต่ไม่ใช่เอาเวลาทั้งหมด เพื่อที่จะไปฟังข่าวลบๆ ข่าวร้ายๆ โฟกัสแต่แบบข่าวไม่ดีเรื่องไม่ดี ไม่ค่ะ ฟังแค่พอรู้ว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง แค่นั้น อย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้านมากจนเกิน อย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้านจนไม่มีเวลามาพัฒนาตัวเองนะคะ เวลามันเป็นสิ่งมีค่า มันเป็นของมีค่า อย่าฆ่าเวลาไปเปล่าๆ โดยไม่ได้อะไรกลับคืนมา และก็อย่าหักโหมจนไม่ได้พักผ่อนด้วย เพราะว่าการพักผ่อนอย่างเพียงพอมันเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการนะคะ หากว่าสุขภาพของเราพัง เพราะว่าการขาดการพักผ่อนมันก็จะทำให้งานของเราไม่ต่อเนื่องได้เหมือนกัน อย่ามัวเสียเวลาในการกดมือถือด้วย อย่ามัวเสียเวลากับการใช้มือถือแบบไถฟีด ส่อง Facebook IG Twitter หรือ TikTok นะคะ พอถึงเวลานอนก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ใช้เวลาให้มันคุ้มค่าทุกนาทีทุกวินาทีค่ะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ คนรวยเขาปฏิเสธเก่งพอๆกับตอนที่ตอบตกลงเลย ก็คือความหมายคือคนเรานะควรที่จะปฏิเสธ ถ้าหากว่ามีใครมาชวนทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของเรา เราก็ควรที่จะเซโน ตอบปฏิเสธไปเลยค่ะ การตอบปฏิเสธคนอื่นบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นการตอบตกลงกับตัวเองด้วย ซึ่งคนไทยมีนิสัยขี้เกรงใจ มันทำให้เราตกเป็นเหยื่อ ทำให้เราตกเป็นเหยื่อต่อผู้ที่หวังผลประโยชน์ได้ง่ายดาย ปฏิเสธไม่เป็นนะ ถ้าคุณปฏิเสธไม่เป็นชีวิตของคุณลำเค็ญแน่นอน ลำบากแน่จ้ะ ถ้าหากว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ การปฏิเสธมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือเป้าหมายของเรา การปฏิเสธสิ่งที่อยู่นอกเหนือเป้าหมายของเรา มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น อะไรที่มันไม่ใช่ปฏิเสธให้หมดไปเลย ถ้ามีใครชวนไปขายอะไรสักอย่าง แล้วคุณตามลงทุนด้วยหมดนะ รับรองเจ๊งค่ะ อย่าอะไรก็ได้ ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งนั้นมันตรงกับเป้าหมายของเราไหม อย่าปล่อยให้ความโลภครอบงำ เพราะบางทีเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียหลักจนไปไม่ถึงเป้าหมายก็ได้นะคะ ถ้าคุณทำอะไรได้ดี อย่าทำสิ่งนั้นฟรีๆให้กับใคร อย่างเช่น ยังไงอะ เรื่องของการถ่ายรูปนะคะ อันนี้ คุณสังเกตไหม ช่างภาพเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนกันเนาะ มักจะมาขอว่า เฮ้ย ถ่ายรูปให้หน่อยสิ เพื่อนกันน่ะอะไรเงี้ย คิดว่าการถ่ายรูปมันไม่ต้องลงทุนเหรอคะ คิดว่ามันง่ายๆเหรอคะ ถ้าคิดว่ามันง่าย คุณก็ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือของคุณถ่ายไปก็ได้ อันนี้ก็เจอบ่อยเนาะ ช่างภาพเนี่ยเจอบ่อย ช่างภาพเจอบ่อยมาก ด้านอื่นก็คงมีแหละ เป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะคะ อย่าทำอะไรให้กับใครฟรีๆง่ายๆ เมื่อคุณให้เขาฟรี1ครั้งแล้ว ครั้งต่อไปจะคิดเงินเขาก็ลำบากอีก เดี๋ยวเขาก็มาทักท้วงมาท้วงติงว่าเอ้าทำไมครั้งที่แล้วทำให้ฟรีได้ ไม่ได้นะ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย ไหนจะค่ากล้อง ไหนจะค่าความรู้ทักษะประสบการณ์ที่เราสั่งสมมา ไม่ได้นะคะ น้ำใจเนี่ยมันมีให้กันได้ แต่ก็จงให้อย่างพอดี และก็มีน้ำใจให้ถูกคนด้วย มิฉะนั้นคุณจะถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลาค่ะ จงจำไว้นะคะว่าเวลาและก็ความสามารถของคุณ มันเป็นต้นทุนที่ประเมินค่าไม่ได้ การจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน 1% นั้นได้ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้เหมือนกับคนรวยที่พูดมาทั้งหมดนี้ซะก่อนค่ะ จงไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ